ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU9 กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU9 แล้วด้วย MU9 แล้ว แวะไปดูช่องไอสารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube MU9 Channel นี้เราจะเก็บ มะนาวนะครับ ไปฝากลุงพล มากันเลย ไปเยี่ยมลุงพลนะครับ เอามะนาวไปให้ลุงพล ตำบักฮุงนะครับ โอ้ อันน้อยได้ป่าวะ
ได้
มันแสบอยู่ แนะนำด้วยของสวน
แซ่บ
เลยจ่าบูมซาเล้งครับ
บีบดีๆนะวะเลือกดีๆนะ
มะนาวให้โอ้หลุด สวนมะนาวครับ
นู่นนู่นนู่น
ดกดีป่ะ
นู่นต้นนู้นนี่พี่
นี่ป่ะ
ใช่
เอาสีเหลืองเหรอ
เออ
นี่เหรอ
เออ
นี่ป่ะ
บีบเบิ้งหน่อยวะ
กันโคโล สวยมากครับโอ้ดกดกครับ สักต้นเนี่ยครับ
ประมาณ 60
เก็บขายป่ะเนี่ย
บอครับ
ว่าเฮียเบิดบอกคนต้นหลักๆเนี่ย
นี่จะเก็บฝากเก็บตอน พี่น้องอย่างเดียวเลย
ดีมากครับจ่าบูมซาเล้ง
ลงทุนเป็นแสน ไม่ได้ขายจักบาท
นี่ครับเพื่อ พี่น้อง เราจะไปเยี่ยมลุงพลกันนะครับเดี๋ยวมะนาวไปฝากให้ป้า ถอนกับยายจำลองครับตำส้มตำ โอ้หน่วยใหญ่เลยว่ะ
โอ้หลายต้นอยู่อ้ายเจ้าก็ย่าง
มา ยังมาต้องตามมา แข็งนี่พอพานเลยเนาะ
ข้างหลังหุ่นล้นแบบหลายเลยนี่เขาไปทาง
เน่าแล้วผม
เก็บเอา
ของสวนเขากล้องปะเนี่ย
บ่
นี
อยากอาย
่ ไม่ประสงค์ออกนามนะครับต้องขอบคุณจากบูมซาเล้งนะครับ ยอดวิวนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าแสนวิวนะครับ ไปฝากลุงพลแล้วก็ป้าแตนนะครับ
โอ้ข้าเดียวเต็มถุงแล้วเนี่ย นี่แก่ๆ มีต้นต้อหนาเนี่ยครับ นี่แม่นเบิดต้นนี่นะหนาเจ้าเนี่ย
โอเคครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเอาให้ลุงพลกันนะครับ
มะนาวจาก FC นะครับจากบูม เอามาฝากป้าเขานะ
คนขายตีนอยู่ไหนคะ ไม่แม่คำเมียน โอ้ยยายลองขอบคุณค่ะ
ทีมงานทหารนบคครับมาฝากครับ
MU9 ทีมงาน MU9 Channel จ่าเอ็มครับ
ช่อง MU9 Channel นะครับ
มะนาวมาพูดวันเข็ดแค้วแล้วนะคะ ค่ะค่ะส้มตีนจ้ะ คนจักขายของอยู่ได้ยายเด้อมีอยู่นะคะ
โฆษณา
ขายเนี่ย
อย่าห้าหลายค่ะ
ร้านตำแหลก
หน้าแบบเสียง
แม่ถอน
ป้าถอนก็เป็น
ยายจำลอง
อันนี้จะ
ส้มตำ20 บาทนะครับ
ส้มหนังนะคะ หนังแล้วก็มันจะมี ผักด้วยค่ะ มีผักด้วย ส้มตีนหมูนะคะ
ส้มตีนหมู อันพี่น้องฟังดีๆเด้อส้มตีนหมูบ่แม่นส้นตีนเด้อ
ส้มตีนหมูนะคะ แล้วก็อันนี้อีกชิ้นหนึ่งนะคะ เป็น ขนมจีนอบแห้งค่ะ อันนี้มีโลโก้ป้าจำลองด้วยนะคะ
มันกินของหวาน
40 บาทค่ะ
ไอเอาเลย
65 บาท อันนี้ขายตัวนี้นะคะ
ลดได้ป่ะนี่
โอ้ย ท้อ
กำไรมันอยู่ที่ 5 บาท
นั่น
คือบอก70
ถ้า70ก็ได้ค่ะ ถ้าจะให้70ไม่เป็นไรค่ะถ้าน้ำมันพอไหม
เคอรี่มันอยู่ใส่ยาย เออนั่นน่ะบ่อันเจ้านี่เคอรี่มันอยู่ใส่ใจหูจ้าถึงบ่เคอรี่ ว้าย เอากันได้
ไทยทุกอีเลียบทครับ ไทยกันเอง
ใส่กันเองเหรอว่าง
โฆษณาค่ะ
ไม่ได้ต่อสู้คุณแย่จังเลยหรอกแต่ว่าแต่คุณแย่จังเนี่ยเขาไม่ได้ชื่อ แย่จังเขาชื่อลีน่าจัง
นิดมีมันเป็น นาฬิกาเหลืองบกนะ
อันกล้วยเขาทั้งล่างกัน
มันจะมีโบกกันสั่นด้วยนะครับ
นี่แหละลูกค้าไว้บักพริกกล้วยไม่ปลูก
มี48 บาท
ใช่ครับ
ครับต้นกาแฟครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวผ่านผมไม่ได้ผ่าน
สองต้นต้นที่สาม
กล่องมันอยู่นั่นไง
ทุเรียนต้อง ปลูกแบบ
มันก็พอเอาเลยนะพี่3,000 4,000
คือ แค่ทำ ปรับพื้นที่ให้มันเขาเรียกว่า ตีหนาดินมาหนึ่งครับ ทุเรียนทำเลย แต่ต้องทำมันลาดผมก็ลองฝึกว่าอะไรแบบเลย อะไรแบบเลยทำให้
กล้อง
ทุเรียนที่ว่า
สี่ตัว
ต้องดูแล
มันถ่าย
เจริญ
มาโครได้
ต้นมันแข็งแรงสักนิดหน่อยเนาะ
พัฒนาไป ทำให้ลักษณะนี้แบบนี้
ขออนุญาตถ่ายด้วย
ที่การก็กล้วยครับ
ครับตามสบายเลยครับ
แต่ไม่ต้องการความ
บางคนเป็นกันเองมาก
ทุเรียนมันจะ
ซื้อนี่นะพี่
จำจริงๆครับยางพาราครับ
ห่างหมดเลย
ครับมันบ่ไปมันหากอย่างครับ
รอครับ รอมาก
แน่นตาย
หน้าตาอีดี
เพราะว่าห่างไปบ่ได้
พี่น่ะซื้อทุเรียนไปสองต้นต้นละ500เข้าไป
แม่นั่ง
สูงส่ง
ตั้งได้ครับผม
เดี๋ยวนี้ต้นนึง
เอาสงสารนั้นกลับเลย
แล้วเขาหน้ามันบ่
ก็เดี๋ยวเขาจะ